อร่อยอย่างยิ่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 ง อร่อยอย่าง
อันดับแรกนะคะคุณผู้ชม เรามาผสมแป้งสาลีทำขนมปัง กับยีสต์แห้ง น้ำตาลทราย พริกไทยดำบุบละเอียด เกลือป่น เคล้าผสมจนเข้ากัน ใส่น้ำเย็น นวดจนเข้ากัน เติมเนยขาว นวดผสมให้เข้ากันนานประมาณ 12-15 นาที หรือจนกระทั่งขนมปังเนียนเรียบ จากนั้นเราก็ตัดก้อนแป้งน้ำหนัก 700 กรัม คลึงเป็นก้อนกลม รีดแป้งเป็นแผ่นสามเหลี่ยม และม้วนเป็นท่อนกลม บีบตะเข็บให้สนิท ตัดแป้งขนมปังออกเป็น 4 ส่วน วางลงในพิมพ์ขนมปังแซนด์วิช ปิดฝาที่ทาเนยขาว หมักขนมปังไว้จนขึ้นประมาณ 3-4 เท่าของพิมพ์ หลังจากนั้นนำขนมปังเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 420 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 40 นาทีค่ะ วิธีการทำน้ำยำทูน่านะคะ ก่อนอื่นผสมน้ำมะนาว น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกขี้หนู ตะไคร้ซอย ผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมซอย หอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย ทูน่า เอาเฉพาะเนื้อนะคะ ต่อด้วยน้ำสลัด คนผสมให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำยำทูน่าแล้วค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาประกอบขนมปังแซนด์วิชพริกไทยดำทูน่ากันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่น ทาเนยลงบนขนมปัง ตักไส้ทูน่าเกลี่ยให้ทั่ว วางผักขนานกับขนมปังแซนด์วิชพริกไทยดำ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการ จัดใส่จานพร้อมรับประทานแล้วค่ะ
อร่อยอย่างยิ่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 ง อร่อยอย่าง